สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคุณพ่อการ์ดไฟครับ วันนี้ครับเป็น Deck เคออสเบเกอร์ Dragon Deck ลิงค์ดำนั่นเอง โอ พี มาก เรียกได้ว่า กลายเป็นเหมือนกับรูปธรรมะย่อมๆ เพราะว่า มันไปเล่นกับมือฝั่งตรงข้ามด้วย มันไม่ได้เล่นแค่บอร์ดอย่างเดียวแล้ว มันเล่นมือแล้วด้วยครับ โอเคเรามา ดูกันเลยดีกว่า เล่นแล้วโอเคมากเลย ชอบมากเลยครับ ตัวเริ่ม อืมผมใส่คาร์บอน ตัวนี้มันค่อนข้างที่จะหายาก และมันใช้ยาวๆเลย ถ้าไม่มีผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าต้องไปหาตัวไหน เพราะว่า ตัวอื่นผมคิดว่ามันไม่เก่งเท่าตัวเนี้ย หรือไม่ก็อาจจะลองเอาตัวของ ซี พี หรือไอ้ไม่ ซี พี สิ อ่า ซี บี Can Boost หรือตัวล่าสุดล่าสุดไม่ไม่มีสิใน Can Boost ใช่ไหมอ่า ตัวนี้มันเก่งมากเลยเพราะว่าแนะนำให้หาเลย แต่ว่าผมคิดว่ามันน่าจะแพงแล้วแหละ ต้องรอดูว่าบริษัทเขาจะมี รีมาหรือเปล่า รีเป็นฟอยล์ก็จะดีมากนะฮะ ถึง deck ผมจะไม่ฟอยล์แล้วก็ตาม <laughs> skill ครับ เอามันเข้า ถ้ามีคู่แข่งมีการ์ดถูกล็อกอยู่ เอามันเข้า soul หาเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าลง rear เก่งมากเลย ตัวหลักครับ ตัวยืนฐาน Star Vader Chaos Breaker Crisis ใส่สี่แน่นอนครับ ยืนฐานเป็นตัวยืนนะ เอาตัวแนะนำว่าให้คนนี้ยืนยืน van จะเก่งกว่า แต่ไม่เป็นไร ถ้ามีถ้าเราต้องยืนอีกตัวหนึ่งก็ได้ skill ครับ เมื่อมันลงมาช่อง van หรือ G Unit ที่ติดชื่อ Star Vader Strike ทับมัน Counter Blast หนึ่งล็อก ฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ คู่แข่งเป็นคนเลือก แล้วก็อีก skill ครับ เมื่อการ์ดคู่แข่งถูกปลดล็อก ไม่ต้องไม่ต้อง soul ยิงเลย แต่ว่ายิงได้แค่ครั้งเดียว แล้วก็จั่วหนึ่งใบ ง่ายๆครับ อ่า Chaos Breaker Dragon ร่างแรกมันสามารถถอด soul และยิงกี่ใบก็ได้ แต่อันนี้มันยิงได้แค่ใบเดียวนะ อืม Close ครับ Star Vader Chaos Breaker Close มันไอทั้ง Close ทั้งไอเนี่ย มันคือ Star Breaker อ่า Chaos Breaker Dragon ที่เอามาแยก skill กัน อันนี้เป็น Counter Blast หนึ่ง จำง่ายๆ อันนี้เป็นทิ้งมือครับ ทิ้งมือหนึ่ง คู่แข่งฝั่งตรงข้าม เมื่อมันเข้าสู่ช่อง van หรือ G โซ G guard ที่ เอ้ย อ่า เกรดสี่ G Unit ที่ติดชื่อ Star Vader Strike ทับ สามารถจ่ายค่า cost คือทิ้ง Star Vader หนึ่งใบ soul charge และเลือกฝั่งตรงข้าม เลือก rear guard คู่แข่งฝั่งตรงข้ามล็อกหนึ่งใบ แต่ skill เก่งของมันคือ skill ล่างนี่ soul blast หนึ่ง เมื่อมันถูกทิ้งจากบนมือ แล้ว hard hard คือ ต้องมี G Zone ทับ เกรดสามที่เป็น Chaos ถึงจะติดชื่อ Heart ถึงจะติด Heart เพราะฉะนั้นทิ้ง stride ครับ G Zone ทับ กด skill อันไหนก่อนก็ได้ auto หมด auto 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 คุณจะเลือกอันไหนก็อันนี้ก็ได้ soul blast หนึ่งแล้วฝั่งคู่แข่งเอามือลงใบลงมา ล็อก หรือจะอันนี้เดี๋ยวเราค่อยคุยกัน มัน auto เราสามารถเจ้าของ turn เจ้าของเกะเจ้าของตา เจ้าของ phase สามารถเลือก combo ได้ว่าเราจะเอาอันไหนเริ่มก่อน ถ้ามันขึ้นพร้อมเกิดพร้อมกัน soul blast ผู้แข่งเอามือหนึ่งใบมาล็อก เล่นมือเขาแล้วอะสุดจริงจังครับ อันนี้ก็ใบใหม่เช่นกันครับ สตาร์เวเดอร์ แห่งการโจมตีกัดเกี้ยว โดบูเนียม โดบูเนียม skill บนครับ soul blast หนึ่ง retire เมื่อจบ turn คุณสามารถจ่ายค่า cost ถ้าจ่ายคู่แข่งเลือกล็อกหนึ่งใบ แล้วก็อีก skill ครับ skill บนน่ะไม่ค่อยได้ใช้หรอก ถ้ามีโอกาสใช้ก็อยาก ถ้ามีโอกาสก็กดได้ก็กด แต่ skill ล่างเก่งกว่าครับ จี เบ สอง เมื่อมันโจมตี counter blast หนึ่ง van ติดชื่อ Chaos ครับ ฝั่งตรงข้ามเลือกมือหนึ่งใบลงมาล็อกในช่อง rear ถ้าทำไม่ได้หรือไม่ทำได้จั่วหนึ่งและตัวมันบวกหมื่นเป็นหมื่นเก้าไม่รวม boost เก่งมากเลย เล่นกับมือเขาอีกแล้ว ขอมือเขาอีกแล้ว แล้วก็อันนี้ครับของ ซี พี ไม่ใช่ ซี พี ซี บี Star Vader Strange Dragon เมื่อมันเข้าสู่ช่อง rear เพราะฉะนั้นมันใช้ได้หนึ่งครั้งเดียว ตอนที่มันเข้าช่อง rear และ van ติด Chaos ครับ จนจบ turn มันได้ skill เมื่อมันตีหรือ boost คู่แข่งเลือกล็อกหนึ่งใบ ถ้าไม่ล็อก มันจะบวก ห้าพัน อันเนี้ยทำได้ครั้งเดียวตอนมันลงมา แต่ skill ล่าง Continue rear guard จี เบ หนึ่ง คู่แข่งมีการ์ดที่ล็อกอยู่มันสามารถ boost ได้ อันเนี้ยตลอดอยู่ได้ตลอด เพราะฉะนั้นมันจะเป็นตัว boost เก้าพัน ครับ ดีตรงนี้เนี่ย เก้า เก้า สอง สิบแปด สองหมื่นแปดพัน ได้อยู่แค่แค่เนี้ย สองหมื่นแปดพัน แล้ว แรงสุดๆ อันนี้เป็นสล็อตฟรีอีกแล้วครับ คุณสามารถใส่ตัวไหนก็ได้ หรือใส่เอ่ออะไรล่ะ หรือใส่ตัวอื่นตัวเก่าคาร์บอน เอ้ยไม่คาร์บอนสิ อะไรนะ เอ่อ ตัวคู่เจี้ยน ตัวไหนก็ได้ หรือจะใส่อันนี้สี่อันนี้สามไปเลยก็ได้ หรือจะใส่อันนี้สี่ก็ตามใจครับ มันเป็นสล็อตฟรีแต่ผม แบบนี้คิดว่าโอเค แต่อาจจะเปลี่ยน ผมอาจจะเปลี่ยนเอาอันนี้สองละไอ้นี่เหลือหนึ่งพอ เพราะเรามีตัวป่วนมือเขามาใหม่เป็นตัวนี้แล้ว คนนี้ครับ เข้าช่อง rear ใช้ได้หนึ่งครั้ง van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่าติดชื่อสตาร์เวเดอร์ counter blast หนึ่งคู่แข่งเอาการ์ดจากหลุมหนึ่งใบมาล็อก มันจะบวกสามพันและถ้ามีการ์ดที่ล็อกสองใบ มันจะบวกอีกสามพันเป็นตีหมื่นห้าเป็นตัวตีที่โอเคครับ และแถม แถมมันเป็นตัวที่ขอหลุมเขามาล็อก เพราะฉะนั้น ถ้าบอร์ดเขาเต็มเขาต้องเสียสละบอร์ดเขาหนึ่งใบมาล็อกให้เรา ตัดเกมเขาพอสมควร แล้วจบ turn แล้วก็ยิง <laughs> แล้วก็ Star Vader มิลเพตันตัวนี้มันเคยเป็น พี อาร์ ที่หายาก ตอนนี้หาง่ายแล้ว มันไปออกในกล่อง ห้าเก้า counter blast สองเมื่อมันลงมาช่อง rear ครับ van เป็น Star Vader คู่แข่งเอามือหนึ่งใบมาล็อก บังคับเลย ยืน แปดพัน เอง อาจจะเอาออก อาจจะใส่เหลือใบเดียวดูก่อน เพราะว่าลองเล่นดูแล้วมันไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ <laughs> ปกติไอ้ใบสองใบเนี่ยขึ้นเก่งจ้าง แต่มีตัวเนี้ยไม่ค่อยจะขึ้น อ่ะ เข้ามาสู่เกรดหนึ่งกันแล้ว สตาร์เวเดอร์แห่งกำแพงเหล็กทอเรียม อ่า เป็นการ์ดทิ้งมือหนึ่งใบ ถ้า van เป็นสตาร์เวเดอร์และฝั่งตรงข้ามมีการล็อกสามใบครับ ได้จั่วคืนหนึ่งใบ เก่งนะ แล้วก็คนนี้ครับ แทบจะต้องบังคับใส่สามใส่สามใส่สี่ใส่ไปเถอะ แต่ต้องใส่ แทบแบบเขาเห็นรู้สึกว่าจะพลิกแผ่นดินหากันรัวๆ ราคาก็ขึ้นกันสุดๆเลย สตาร์เวเดอร์แห่งการปะปนซิงค์จาก active จากช่อง rear guard ครับ มันจะวางค้างไว้หนึ่ง turn สอง turn สาม turn ก็ได้ แค่ main phase เอามันเข้า soul หงายสอง dam charge soul charge สองใบ เพราะว่ามันไม่มีแทบจะไม่มีตัวหงาย dam เลย มันเป็นตัวเดียวในในทั้งทั้งหมดเลยบางที่เป็นตัวหงาย dam ของ Star Vader นะครับ ทิ้ง stride ใส่สี่ครับ มี skill คือถ้ามันเป็นค่า cost ทิ้ง stride soul blast หนึ่งเปิดเจ็ดหาเคออสขึ้นมือ เผื่อจะเอามา ultimate strike ซึ่งผมไม่ได้ใส่สตาร์สตาร์กไว้ที่กล่องที่ลิงจ็อกเกอร์ผมไม่ใส่สตาร์กเลย ผมคิดว่ามัน มันมันไม่ค่อยเข้ากับลิงจ็อกเกอร์มันไปเข้ากับเมกอ่า Dimension Police กับ Nova Gabber มากกว่าอ่า Star Vader Metal Act Dragon เมื่อมัน boost ครับ ถ้ามีฝั่งตรงข้ามมีการล็อกอยู่สองใบหรือมากกว่า มันจะ boost หมื่นหนึ่ง แล้วก็ถ้า hit จะ omega lock หนึ่งใบ ง่าย ต่อมาครับ G-Zone ดอยโซสามใบ เอาไว้เติม soul ครับ เพราะว่าช่วงนี้เล่น soul เยอะมากเลย คลิอะไรก็ได้สามใบครับ แล้วก็คลิสตาร์เวเดอร์ที่ ถ้า van เป็นสตาร์เวเดอร์ครับฝั่งตรงข้ามมีการ์ดถูกล็อกอยู่ ใช่ไหม ใช่ เลือกล็อกตูดฝั่งตรงข้ามหนึ่งใบ กับกองสับ trigger วนครับ แล้วก็ฮิวไมเย่สตาร์เวเดอร์เมจานาเมจเมเจลานิสสตรีม สวยมากเลย เมื่อมันเป็นค่า cost แห่งจิกให้จิการ์ดครับ และต้องมีมันอยู่หนึ่งใบในหลุมเหมือนเดิม จ่ายค่า cost ครับ จิการ์ด สองใบบายครับไงแดมหรือ soul charge ซึ่ง มันใช้ได้แค่นี้ซิงค์มันเก่งกว่า แต่ก็มีก็ดีกว่าไม่ดีไม่มี เพราะฉะนั้นใส่สี่ไปเลยครับ ไอเมสยาเลยไม่มีใส่เลยครับ ใส่สี่ไป <laughs> อ่า สองแร่ใหม่ Death Star Vader Chaos Universe Antony ใส่สาม จริงๆมันอยู่ที่ คุณจะใส่สี่ก็ได้ แล้วใส่อันนี้สอง หรือ ไม่มีไอ้นี่ก็ใส่ไอ้นี่สี่นั่นแหละ มันเอามาใช้แทนกัน soul blast หนึ่งหงาย G Zone ที่ติดชื่อ Chaos หนึ่งใบหงายอะไรก็ได้หงายคนนี้ก็ได้หงายคนนี้ก็ได้หรือจะหรือจะหงายดีลูชก็ได้แล้วแต่ เมื่อมันเข้าช่อง van ครับ ถ้า van เป็น Chaos soul blast หนึ่งคู่แข่งเลือกการ์ดสองใบล็อกครับ ถ้าไม่สามารถล็อกได้สองใบ ได้จั่วสอง และเลือก unit สองใบบวกสองพันครับ เอ่อถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดหนึ่งใบ และลงตัวนี้มาล็อกหนึ่งใบ เราจะได้ล็อกหนึ่งจั่วสองชี้สองตัวบวกสองพันเก่งมากเลย เพราะฉะนั้นเป็น stride แรกที่ ที่ดีมาก ได้มือคืนแล้วก็ได้เบิกพลังด้วย หรือคุณมีคนนี้คุณอยากเอาคนนี้เป็น stride เป็น stride แรกก็เหมือนเดิมก็ได้ Death Star Vader Chaos Universe ครับ Active Once per turn Counter Blast หนึ่งหงายตัวมันเอง ทิ้งมือหนึ่งใบ เอ๊ะ ไม่ต้องทิ้งมือสิ หงายตัว Counter Blast หนึ่งหงายตัวมันเอง ฝั่งถ้า heart เป็น Chaos ฝั่งตรงข้ามเอามือหนึ่งใบมาล็อกที่ช่อง rear มันอยู่ที่ combo ก็คือ ถ้าคุณถ้าฝั่งตรงข้ามอ่ะเขารู้ว่าเขาเราเล่น Chaos เขาไม่ไหลตัวเริ่ม หรือเขาตัวเริ่มเขามี skill ตั้งแต่ก่อน G Break แล้วตายไปหมดแล้ว แล้วเขาไม่ลงเขามี van ตัวเดียว คุณเอาคนนี้มา คุณก็จับเขาล็อกหนึ่งใบได้อยู่ดี แล้วคุณจะใช้ skill ตัวเริ่มต่อ แต่ถ้าเขามีตัวเริ่มคุณให้ตัวนี้ก็ได้ คุณก็คุณก็แค่ soul blast soul blast หนึ่งล็อกตัวเริ่ม แล้วก็ได้มือคืนสองใบ มันอยู่ที่สถานการณ์นะครับ อ่าบูกันใส่เหลือสองใบครับ เพราะมันไม่ติด เคออสด้วยแหละ soul blast หนึ่งหงายตัวมันเอง ถ้า heart เป็นสตาร์เวเดอร์ครับ คู่แข่งเลือก rear guard หนึ่งใบล็อกตาม G zone ที่หงายหน้าอยู่ของคุณ ถ้าคุณมีห้าใบหงายอยู่ ฝั่งตรงข้ามก็ล็อกห้าใบครับ แล้วก็ G เบกสามแถวหน้า unit แถวหน้าทั้งหมดที่ติดที่ติดสตาร์เวเดอร์บวกสามพันตามการ์ดที่หลุดล็อกของคู่แข่ง <coughs> ขออภัย เพราะฉะนั้นถ้าฝั่งตรงข้ามมีการ์ดที่ถูกล็อกเยอะ มันก็ยิ่งเก่ง rear เราก็ยิ่งตีแรงครับ แถวหน้าเราจะยิ่งตีแรง เพราะฉะนั้นมันจะใส่ก็เหลือแค่สองใบ เอาไว้เล่นสัก stride สาม stride สี่ถ้าปิดเกมไม่ได้ ใช้ดีลูทแล้วปิดไม่ได้ ก่อนที่จะกด อะไรอะ แซด อาร์ ถ้าสมมติคุณใส่ แซด อาร์ มาก็เล่นไปเลยครับ Deluge soul blast หนึ่งหงายอะไรก็ได้หนึ่งใบ ทิ้งมือหนึ่งใบครับ ถ้า heart เป็นเคออสคู่แข่งเอาการ์ดสองใบจากมือมา วางไว้ช่อง rear ในสภาพล็อก และถ้ามีสี่ dam หรือต่ำกว่า เอาการ์ดที่ถูกล็อกหนึ่งใบ ไปไว้ใน G zone ในสภาพ เออไว้ใน Damage Zone ในสภาพคว่ำเป็นตัวตัดมือเขาขอมือสอง ถ้าเล่นคู่กับฐานใหม่ ไม่ใช่ฐานใหม่สิ close คุณจะได้มือสามใบ เก่งมากเลยนะ จีเด็กแปด ตอนนี้ผมคิดว่ามันใช้ยากแหละเพราะว่าเพราะว่าเราไม่ได้ใส่ เคออสเบเกอร์ดราก้อนร่างแรก เพราะฉะนั้นมันถ้าฝั่งตรงข้ามบอร์ดโล่งแล้วกดได้ก็กดเลยสี่ dam ห้า dam เขาขอมือสี่ใบห้าใบมาล็อก แตกได้เลยนะฮะ ถ้าแบบไม่ได้เล่น clan มือหนา ก็โดนไปครับ blast หนึ่งทิ้งมือสองใบครับ ต่อ damage zone ของคู่แข่งหนึ่งใบ เลือกช่อง rear ที่ไม่มี unit อยู่ครับ คู่แข่งเอาการ์ดบนมือมาล็อกในสภาพในสภาพถูกล็อก dam ละหนึ่งช่องที่ไม่มี rear guard อยู่ G Zone ครับอ่าตอนนี้เป็นอยู่ในช่วงจิกะแล้ว เอฟ ซี สี่ ครับ blast หนึ่งเลือกการ์ดของเราสามใบล็อก ไม่เกินสามใบล็อก และคู่แข่งล็อกตูดสามไม่ไม่อ่าตามจำนวนที่เราล็อกของเรา เราล็อกหนึ่งเขาก็ล็อกหนึ่งเราล็อกสองเขาล็อกสองเราไม่จำเป็นต้องล็อกตูด เราล็อกฝั่งหน้าซ้ายขวาได้หมดเลย แต่ฝั่งตรงข้ามล็อกแต่ตูดอย่างเดียว เอาไว้ตัดเกมครับ อันนี้ไว้เผื่อเจอเคออสเหมือนกัน เผื่อเจอลิงก์เหมือนกันครับ ปลดล็อกสองใบบวกหมื่นเอาเอาไว้กันเจอลิงก์อ่า อันนี้ถ้าอยากใส่สองก็ได้ แต่ผมใส่แค่หนึ่งพอ soul blast หนึ่งครับ เมื่อมันเมื่อ vanguard ของคุณมีเมื่อ vanguard เมื่อมีการถูกล็อกสองใบหรือมากกว่า สามารถจั่วหนึ่งได้ เอามาเพิ่มมือครับ แล้วก็ตัวใหม่บัตหนึ่งเมื่อมันเข้าช่องการ์ด บัตหนึ่งล็อกตูดฝั่งตรงข้ามแล้วมันบวกห้าพัน ผมใส่แทนไอตัวที่มันล็อกตัวเราเองไปแล้ว เพราะว่า เคออสมันโดนล็อกตัวเองแล้วมันเล่นยากไม่เหมือนเมสเซีย อืมเคออสมันไม่มี combo มันเป็นการตีแค่สามเลน เพราะมันไม่มีปลดล็อกไม่มีอะไรเลย เป็นตีซ้ายกลางขวา ขวากลางซ้ายอะไรก็ได้แล้วแต่เลย มันทำได้แค่นี้ครับ เพราะว่ามันมันก็เหมือนกับพวกคางเงโร่เหมือนกับ อะไรอะ เหมือน deck ตีทั่วไปและแถมเราไม่ต้องเราไม่ได้ใส่ stand ด้วย เพราะ stand มันก็ธรรมดามันไม่ได้เก่งขนาดนั้น หรือคุณอาจจะไปยุกใส่ stand เพิ่มเพราะว่าอยากได้รอบก็ได้ แต่ผมคิดว่ามันไม่จำเป็น มันเป็นมันเป็นป่วนบอร์ดป่วนมือป่วนเกมเขามากกว่า อืมไม่ต้องไม่น่ามี combo อะไรให้ดูนะ โอเค ก็ประมาณนี้ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชม คลิปต่อไป spoil เลยเป็น Deleter ครับ Deleter อันนี้เดี๋ยวจะทำ combo ง่ายๆให้ดู ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ